ตอนนี้กำลังเดินทางพาสาวหน่อยไปเที่ยว
สบายดี
สวรรณเขตนะมาแล้วก็บ่ได้ไปพาไปเที่ยวไซเผาห้านแหละคือว่าวแล้วเจ๊ขาวก็บ่ได้มีเวลาไปใส่นะ
แม
ก่อน่อื่นก็ Hi everyone everything Singapore today tonight
Today tonight
สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาเลาะสวรรณเขตอีกแล้วพาสาวใต้มาเที่ยวภาคกลางเด้ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดคลิปวะหรือเฮ็ดหยัง
ตัดคีบ
เฮ็ดตัดคลิปเฮ็ดหน้าปกก็เฮ็ดไปเนาะกำลังออกเดินทางมาทุกคน
ตัดหน้าปก แม่
เฮาสิพาเพิ่นไปเที่ยวสวรรค์สิไปเที่ยวไสแหน่รอติดตามว่าสิไปหับไผมีไผแหน่เนาะทุกคนเนาะ
แม่
ตอนนี้เฮากำลังเดินทางออกจากเซโนเซใจเซจังใดกะมาเซโนคือเก่าแหละเจขาวนะ
เซใจ เซ เซจังได๋สิไปหาเจ้าเซไปหาเจ้าได้บ
สิพาเจ้าเนาะ
่
ก็จากนี่ไปก็ประมาณ30กิโลก็ใช้เวลาประมาณ30นาทีแหละเพราะว่าเขาขับรถบ่ไหวเลยเนาะขับรถซ่าๆนะทุกคน
ตอนนี้ก็5:30แล้วแต่ว่าบรรยากาศมันคือแบบคือมันค่ำอะนะทุกคนแม่น
มันครึ้มอากาศมันเย็นเด้
มัน
อากาศมันเย็น
ยามหนาวเลยเดะ
รถก็หลายรถบรรทุกนะทุกคนในใส่เบิ่งนี่ไม่ได้รถบรรทุก
แต่ว่าบรรยากาศดีเด้อเจ้าค่ะจะเบิ่ง
นะ
เห็นบ่คือ
ท้องฟ้าสวยๆ แล้วแหละคือบ่ตัดให้มันแล้ว
บ่ข้อยสิถ่ายเจ้าก่อนก็ได้
ถ่ายมันบ่แม่นตัดให้มันแล้วแล้วก็ปล่อยลงว่าซั่น
บ่ยาก นี่เอ้ย สองสาว
สองสาวหรือมาหับอีกสาวหนึ่งอยู่พูด
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้เจ๊ขาวเพิ่นสิพาเขาไปสะหวันนะเขตนะทุกคน
เพราะว่าเพิ่นมาสองมื้อและ
แม่
สองคืนสามมื้อบ่ได้พาเพิ่นไปใส่ก็
บ่เป็นหยัง
มีแต่มื้อน่ะก็มีอาริต้ามาหับเพิ่นว่าเนี่ยอาริต้าเพิ่นก็ติดงานเด้เพราะว่าเพิ่นก็ทำหน้าที่
แม่ เพิ่นบ่ค่อยว่างช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นต้องไปงานตลอดเนาะทุกคน
ไปงานตลอดเพิ่นทำหน้าที่รองอันดับหนึ่งเด็ก
แม่นถ่ายงานถ่ายแบบ
ก็เพิ่น เพราะว่าเพิ่นเซ็นสัญญากับเขาเจ้าเนี่ยมันก็มีงานรีวิวของไลฟ์สดบอลนั่นบอลนี่เด้
แม่น ก็เลิศอยู่เดะเนาะก็มีเวียก
เพิ่นก็เลิศแต่เพิ่นก็สิเมื่อยกว่าเก่าแหละ
แม่น
เพิ่นต้องปรับตัวแหละคนเฮาเวลาทำหน้าที่แล้วก็ต้องปรับตัวแหละ อากาศดีๆเนาะมันทำสิหนาวแหละ
แม่น แม่เขาไปสวรรค์แห่งสิหนาวเดะนี่
แม่นแม่นแม่น
เลิศ
ไปเจอกันอยู่สวรรค์พุ่นแหละทุกคน
ไป Let's go
นะ ตัดมาแล้วก็มาฮอดสวรรค์นะฮะสิลงหลุมก่อนบ่ย่างลงทั้งหลุมแล้วจังมันขึ้นมาบ่
โอเคย่างไปไสก็ได้ย่างเลาะเนาะ
นะ วันนี้ครับไปหับผู้สาวผู้หนึ่งในไซอีโนตมึงอยู่ไซคือบ่เห็นหน้ามึง
อุ้ยฮัลโหล
อิหยังหั้นนี่
สบายด
สบายดีก่อนโสดแต่บ่ซิ่งเด้อ
ี โสดบ่ซิ
หากบ่มีผัวเนาะ
บ่มีผัว
บ่มีผัวหาไปเบิ่งทั้งหลุมก่อนว่ามีหยังแน่
เออเขามีงานบ่ปะ
เขาจะมีอันเด นี่พาสหน่อยไปสิขามไปไทยเด้
ฮัลโหลเจ๊ขาวสาวสาวหน่อยไปใครอยู่คาสิโน
อยู่คาสิโนเพราะว่าเป็นเด็กในสังกัดได้อีเลยมึงก็เป็นเด็กในสังกัดกูแต่ว่า
แม่น
แม่นจะกินสัก
เพราะ
เพราะ
เจ้า
ว่า
ว่าเจ๊ขาวเป็นแม่เรานะทุกคน
เป็นแม่เล่าใหญ่
เพราะเขาเป็นลูกคนนี้
ฝั่งคุณก็เป็นฝั่งมุกดาหารนะทุกคน โอ้เสือก็งามอยู่เลย เพลงนี้บ่มีลิขสิทธิ์วะ
เป็นยังตี้
กะคันมีผู้บ่าวผู้สาวนะผู้บ่าวผู้สาวเขาก็ต้องมานั่งแบบว่าแถวแถวนี่เลยเนี่ย
นางเป็นมากับแฟนเนาะ
คือแบบสิเป็นตาแซ่บเนาะ นี่มาพาลูกพาหยังมามันก็ม่วนอยู่ได้เนี่ย ตึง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 จุ่มแถวเนี่ยไปพูน
ข่อยเว้ย
คือพูดน่ะนะ
คือกระเป๋าแล้วก็คือไอ้เมย
แม่นจ้ะวะ
เออคน ลูกเสี่ยวอีแม่เออเมยเดี๋ยวเขาจะเอาหูจะเบิ่ง
เลิศนะ
เออ
น่าจะขายดอก
เลิศ นี่คันน้ำลายแบบสิทุกคนอยู่ฝั่งคนมันก็ใกล้ๆและแนมไปนะฝั่งไทย จักหน่อย ขับรถไปเองเนาะ
ข่อยมีไอ้นั่นขอถือบัตรมาอยู่เลยค่ะ
ขับรถไปเองผู้ใด
เกต
ฮะ
มาดาม
มาดามใด
ผัวจีนมาดามผัวจีน
มาดามผัวจีนโอ้ มาดามผัวจีนอ๋อโอเคนางมีผัวจีนน่ะสิ
มีผัวจีน
ป้า นี่ทุกกับมีพรีเซนเตอร์เด้
มีแผน เออ
หน้าใสขึ้นกันหม่องเนาะมึงเสียงยางสาวยาง ฮะ ไปเลย ปิ้งบ่จังหน่อยจะมาเอาเป็นอย่าง
เออไปให้เราเลือกก่อนก็ได้
ปะ เอาไปสั่งยำก่อน สิคะสิไปสั่งยำหั่นประจำ หั่น ยำจี๊ดจ๊าด
แซ่บบ่เจ๊ขาวค่ะ
ก็แซ่บอยู่แซ่บอยู่ห้านประจำกินตั้งแต่ ท้องบ่เสียจนท้องเสียก็ห้านนี่แหละ เพราะว่ามื้อนี้เมียเพิ่นมานะสบายดี
<laughs> โดยสบายดี
สามีไปใส่
เจ้าหน่อยมันลงมา
จังหน่อยเพิ่นลงมา
โดย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดก็แซ่บแต่เมียเพิ่นเฮ็ดก็แซ่บผัวเพิ่นเฮ็ดก็แซ่บแซ่บกันบ่
โดยแซ่บคือกัน โดยแซ่บคือกัน
ย่องๆนี่อยากให้เติมหลายได้
<laughs> โดย
บ่เติมหลายและระวังได้
ตืมได้ตืมได้
ทานประจำ
โดย
ห้านประจำกินตั้งแต่อยู่พู
แม่น
นหยังก็
แต่อยู่
เอาไปเฝ้าห้านน่ะ
มื้อนี้วันอาทิตย์ผัก
อเลิศเนาะ
โดยเปิดจันทร์ฮอดเสาร์
เป็นยังคืองามกว่าเก่าไปเห็นยังมา
โอ้ยก็งามคือเอื้อยแหละ
เนาะเลิศเนาะสวยเนาะเอายำแมงกะพรุน
<laughs> โดย น้ำมันงา
บ่ใส่น้ำมันงาก็ได้แต่ว่าหรือใส่ได้
เป็นปลาแดกหรือพริกเผา
เอาปลาแดกซะ
โดยได้
แล้วก็เอาหอยนางรม
หนึ่ง
หนึ่งแล้วไปส่งแถวๆนั้นเดี๋ยวว่าจะนั่งเนี่ยไปหาเบิ่งท่านนั่นแหละสิอยู่แถวนั่นแหละสองอย่างนะจ๊ะให้แซ่บๆเนอะ
โดยโดย โดยโดย โดยสองอย่าง โดยเติมเนาะหลายๆโดย <laughs> โดยได้ละเด้อยำปลา
ให้มันนัวๆเนี่ยน้อยหนึ่งของไผ่แล้วเลยลูก ยำปลาของไผ่
เด็ดสัน
ลองใส่คือเป็น
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วยำปลา600,000 600,000คนสวย
สิบพบตอน600,000
หน่วยตัว600,000เขาจะมาซื้อตอนนี้เลยเนาะ โอ้ซับ มันได้น้ำปั่นแล้วก็แซ่บๆนะเป็นเพิ่นเป็นเสี่ยวกันเลยซื้อแนะนำมะพร้าวปั่น
โดยสองหนึ่งนะ
ก็เอาบอลน้ำข้าวปั่นสองหนึ่ง ติดนี่ได้ปะ
ได้
มันทำมีเงินยำใดทำมาจ่ายบ่จื้อเฮาอยู่แต่ว่า
จือ
บ่จื้อ
จือ
นึกว่าบ่จื้อ คือมาซื้อหลายเถื่อเลิกบ่
จือจือ
เอา ปั่นมักโม
โดยเป็นสองจอกเนาะ
สองจอก
โดย
บ่เห็นหวานปานใดเด้อ
โดย
ของข่อยหวานๆมันๆนัวๆนะจ๊ะ จอกเท่าใด
เสาหา
อุ้ยขายแพงทีนี้ แต่ก่อนคือ15มันนี่25แหละ
ตกใจดิ
บ่หยอกคนจะซื้อกันซื้อราคานี่แหละ <laughs> สามีไปใส่
เพิ่นยังบ่ลงมา
โอ้ยใส่ให้งานเมียนะสองคนนี่นะ เอาไปแล้วเอาเงินสดจ่ายก็ได้50มาเลยสิไปเอาใหายเด้อเสียมาเลยหารกัน
เท่าไรสองจอก บ่ไปจ่ายเองก็ได้
มากินต้องหารกันจ้า อันนี้ของขายบ่เป็นของข่อยเด้อ
ยัง
ยังเลย
โดยของเพิ่นตั้งหน้า
แซ่บๆปะเอาไปก่อนบ่นึกจะไปถ่ายนุชก่อน
เอาน้ำปั่นก่อนก็ได้
เอออันน้ำปั่นก่อนเป็น
นี่ทุกคนหาสั่งเป็นปั่นแตงโมจ้า
ปั่นแตงโมหน้าใสหน่อยหนึ่งเปิดก่อน
สวยเนาะเด้
อันเลิศนะ
งามเนาะ
นี่ของเจ๊ขาว
เจ๊ขาว นี่มีโลโก้นำเด้อ
มีโลโก้ห้านเพิ่นเนาะ
แหม
กับมาติดซื่อๆแหละคือบ่แถมแน่
จักสิแถมยังไงได้
เออโอ้มันในปั่นฟรีเด้อแบบเซ่
ตอนมะพร้าว
เขาไปซื้อชามะลิไปปะ
ปะ สั่งเลยเด้อยำหอยนางรมกับยังก็
แล้วเอาหอยไปก่อน
ฮะ
เสียวลิ
แซ่บอีหลี
เลิศเอ้ย บ่หอย
เอาไปให้บ่ได้บ่เอากระถินหลายๆเด้อ ดูปากเด้อ
ปักเสกให้อยู่
กระถินหลายๆเด้อ
โดยนี่ยำหอยสุกแซ่บ
ให้ถือไปเลยบ่เนี่ยฮะ
ได้ตัวนี้เอาไปก่อน
อุยตายแล้ว
ตายแล้วมันสิฮัก
ว้าย มา
โดยย่านเพิ่นจับเนาะ
อ่า เออปะได้มาแล้วทุกคน เอาบวกกันยังบ่มีมือเต็มมือ <laughs> ปะทุกคน
เด้ข่อยได้ถือ
พักไปหาบอนนั่งกันก่อน ใส่ คุณนายนุชไปใส่อะไร เอามันไปใส่อีกเลย
ให้โตอีกแล้ว
มันหายตัวอีกเลยนุชนี่
ไม่น้อยยางเขาไปก่อน
บ่เออปะ
เลิศ
โลดนี่
คือว่าเปิดแฟลช
อ้าวลืมกด
หรือ ว่าแบตมันเบิดบอก
แบตเมิดบ่โอ้ยโอ้ย
เด้
เออกดก้นแน่บ่จับก้นแน่เออได้อยู่ได้อยู่บ่เป็นหยังปะ
มาสิถือให้มา เด้
ตอนนี้เขาก็อยู่ลาวเจริญนี่
<laughs> เข้ามาแล้ว
พนังหน่อยมาแบบว่ามาที่แอลผู้บ่าวไทยสวรรค์ในหนึ่ง
มาเทื่ออะไรผู้บ่าวไทยสวรรค์เนาะพี่น้องก็พอแหละเออ
เอาไปนั่งบันไดไปนั่งแซ่บๆไป
ผู้บนอึดอยาก
ป้าไปตะกินเถอะเลยนี่
โดย
ห้านทางข่าวคนตีไปตะกินทุกคน ฉันไปวางของก่อน
ไปดังก่อนไปสายจะมาดอก
ไปนั่งก่อนจะสิมาอุดหนุนเพิ่น นะเข้ามาของกินหลายนี่ หอยนางรมทรงเครื่องหอยนางรมยังก่อนเขาจะเอิญ
ปิ้งหอยนางรม
ปิ้งหอยนางรมหน้าทางข่าวอะนะ ทุกคน จะมาไปวางของก่อนเด้อ มื้อนี้ถามว่าคนหลายบอกกับบ่หลายปันใดนั่งบันได
นั่งในบ่ได้นั่ง
อันนี้ก็ได้ หรือว่าอันนี้ก็ได้หรือว่าไปนั่งบนมีโดมบ่เผื่อ
ไปสาว
ไปกินบาบินนี่เอาตัวนี้ก็ได้นะ ครับจะแซ่บนะกินน้ำได้ปะ ลูกชายปะ ลูกชายมาสองปะ โอ้กำลังตกใจแม่ยังสวยอยู่ <laughs> ไป
ไปรอก่อนบ่เขาจิโป้งไว้นี่ได้ซะบ่
ว่างนี่ได้อยู่จะมาทำมา ไปละเครื่องกินกับปะ
ไปสะ ย่างเขาสิพาจะรอ
อินุชสงสัยมันไปกินแกงหน่อไม้ ในสายห่านแกงหน่อไม้มัน มันไม่ได้กินแกงหน่อไม้ มาหลอกของกินอีกก็ เป็นอย่าง สบายดีคนหล่อ มันนี่คือคนเงียบแท้
เงียบหลายมื้อตั้งแต่แล้วบุญปีใหม่บุญปีใหม่ว่าบุญส่งเฮือ
แกงหน่อไม้บ่ได้มาซ้ำ นี่เงียบก็รวยแล้วจังนั้นเป็นนัดสาวมันบ่ เคยเป็นยังไงมันใส่ยังปฏิ
ใส่หมูบ่
ใส่ยังเอาใส่หมูขายจังได
ถุง20,000
ทงสาวพัน18ได้บ่
ถือก่อนหาพันเนาะไงเนาะ
ฮะ
เอาถือลองไปซีมเบิ่ง
18บ่ได้บ่ เขาคนกันเองเขาจักกันนี้
แล้วแต่นะแล้วแต่ผู้
<laughs> ว่าหยอกคนซื่อๆเนาะทุกคนอีนุชไอ้นั่นมึงบ่มีสำใด
สิให้นะ
แกงหน่อไม้แล้วบ่ได้มา
แกงหน่อไม้บ่มีฮะ
โอ้เขาปิดยุ่นมีอยู่ทั้งหน้าน่ะก็แซ่บคือกันได
นี่บ่
อยากไปโซนทั้งหน้า
ขอบใจขอบใจ
เขาจะนั่งกินอยู่นี่
ฮันเด้ครับไปนั่งบ่น่ะ
ไปที่สันสิยางพาไป
อุ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
เอออยู่นอก
เป็นผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวจะไปหาผู้บ่าวก่อนเด้อ
เห็นผู้บ่าวแล้วเนาะ
ไปก็ อ้าวซื้อแล้วไปแล้วบ่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว มองมอยทุกคน อ่ะไปนั่งท่าอยู่นี่เด้อ จะไปนั่งท่าบ่ไปน้ำนดก็ได้ลองไปสิไปถ่าอยู่นี่ พม่าแล้วก็นี่ชุบเพนทางไปสั่งกันเลยนะทุกคน ยำหอยนางรม อยากกินอันนั้นแม่นบ้าบินบ้าบินบ้าบินกับบริลงคนโบราณไปไหนเมื่อนี่ ประมาณนี่แหละทุกคน สิลองซีมเบิ่ง ยำหอยนางรม ห้านี่เจ๊ขาวกินประมาณ 3-4 ปีตั้งแต่หูจักเพิ่นนะ ครับ เนื้อนัว ค่ะสาวๆมาซิมก่อนทุกคนเป็นนี่ทุกคนนี่
สตอรี่ปะ
ยำแมงกะพรุน
หัวกระสุน
มากับมาดามบริเวณหัวกระสุนนั่นนี่
โอ้อันนี้ยำกับแมงกะพรุนซื่อ
ยำแมงกะพรุนธรรมดา กินเลยไหม เพิ่นกระถ่ายสตอรี่สตอใจอันนี้เพิ่นก็สั่งปิงเอ็นบัน ปิงเอ็นปิงเอ็นเนี่ยบ่พอยังตำยังก็เคินตำยังก็ตำเมียงหัวเชียงไทยนะในสายหน้าตาเป็นยังไง
ตำเมียงจ้า
นะทุกคนนี่
สวย
แซ่บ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  คนกับหลายไปไหนเนี่ยประมาณนี้แหละ อย่าง จากไป นี่ครับ แซ่บ งาก็ ขึ้นมาหน่อย
กิน
ใช่ก็ตอรี่นะสาวๆคนใจแซ่บบาแซ่บบา หนาวเนาะค่ะอยากหนาวเนาะทุกคนนี่ เอาสาว เซ็ตกระเป็นอยู่บ่ กินเลยไหมเมื่อสิเก๊กสวยเด้อให้มากินนี่ทุกคนนี่
จ้าจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บเพิ่นซื้อปิ้งเอ็นนี่ ปิ้งเอ็นปิ้งไส้ แซ่บแซ่บอยู่ได้ก็เป็นจะกินอยู่เนาะคน
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่แกงหน่อไม้ไผ่
ได้อยู่ แกงหน่อไม้จ้าแซ่บๆเอ้ยขอโทษเดี๋ยวมันเหี่ย
ง่ายก็ไม่ได้ หน้า ฮะ
เหี่ยทั้ง
บ่เป็นหยัง
แกงหน่อไม้กับบ้านอ่ะ
เอ้ยจ่ายเงินเลยบอก
เออใจเลยก็ได้ได้
เจ๊ขาว
หน่อยก็ถึกใจนะแกงหน่อไม้
ครับ
มนุษย์ สมใจอยากเลยเนาะ
จ้าผมจะอยากแซ่บ
สมใจอยากแซ่บๆมันบ่
ไม่แกงหน่อไม้สิ
แกงหน่อไม้ทุกคน กินอยู่เพื่อนยังบ่พอยังมากินนี่อีก
ฮ้อน สดฮ้อนๆจ้า
เพราะว่าอันนี้เด็เจ๊ขาวกันคือว่าเอาแหละเนี่ย
แซ่บเนาะพี่น้อง อืม เพราะวันอาทิตย์เนาะคนแบบ
มันคือ
คนได้แน่ แต่ว่าบ่ปานใดเด้อ
เขาเปิดเพลงก็เปิดเพลงดังๆเลยทุกคน ฮอน
มามาพี่น้องกินนำกันเด้อจ้า อืม
มาดามโน้ต ยุดขาวๆเนาะ
จ้าได้จ้า ข้าวแห้งบะ
ขาวแห้งในเวลานี้ในกล้องอันนี้
เลย
เป็นคนงาม บารมีเมีย
โสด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 
เกาหลี มี โสดวะโสดโสดโสดเนาะ
โสดบ่สาม
โสดบัดสามจ้า
ตัวมาสาม
นี่พี่น้อง
ลูกๆก็มานั่ง
มาจ้า
อ้าวครับครับพมัมแซ่บๆ
อืมนี่
ต้องใส่อันนั้นนะกินกับกระถิน ยอดกระถินถ้าบ่ได้กินกับยอดกระถินบ่แซ่บเลยทุกคนหรือว่าเป็นมักกะถินแต่
กินข้าวกัน
อ่า
ท่านให้แซ่บหรือแม่นยอดกระถินแซ่บที่สุดปฏิเสธบ่ได้
ปฏิเสธ
แม่งกระพุ้นเนี่ยใจไปเลยเจอหอยนางรมแต่กะ
หอยนางรมแซ่บ
สาวๆ
แซ่บ
แซ่บๆบัดซัน มัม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 
เผ็ดนัว
มันเผ็ดแต่ดังใจเนาะห่านนี่เนาะ
จี๊ด
เพิ่นเฮ็ดเผ็ดเผ็ดเฮ็ดบ่แบบว่าเสียดายมันอย่างกะเพิ่นอย่างกะบ่เสียดายมักเผ็ดเลย
หน่อยอ่อนๆ
แซ่บๆจ้า เนาะ ได้แล้วอิ่มแล้วครับพากันเลาะเนาะไป อันนี้เท่าใดเนี่ย
โดยตัวนี้เป็นใส่ช็อกโกแลต30
30กันใส่ข้าวโพด
สาลี25มะพร้าว
สลีสหา เป็นตาแซ่บปะ
มาดิ
ขอบใจเด้อ อามาดามนุชซื้อยังไงเลย อุ้ยมึงเงินหลายเนาะ
เอาไว้ไปกินอยู่ห้อง
อ่านแล้วขายดีเด้อขับจี้
แซ่บแล้ว
โอนเป็นโอนนี่เนาะมาดามนี่ คุณละเมอยกับมาดามนี่ดิ
ซื้อทุกอย่างที่ควงได้
อันเท่าใดฮะ10,000หรือ5,000
5,000
5,000จี้มือหนึ่งจังอัน
หลาย
อันนี้ไก่วะหรือหมู
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ไป แล้วก็ซื้อแล้วก็สิได้ลอกกลับ กินแรกก็มาจ่ายเงินเพิ่นก่อน ถ้ามีว่าสิติดหนี้นะ ว่าสิติดหนี้เพิ่นได้ How much ถ้าได้ ตื้มแล้ว
ลืมแล้ว
ตอนได้ในสายเลย
ตืมอยู่ในจานนั่นแหละ
ป้าดโตเพิ่นว่าตื้มแล้ว
ตืมในจาน ยำจี๊ดจ๊าด
เมื่อไร แสนเดียวบ่ เพราะว่าบุม่วนเด้หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเป็นเงินไทยกะ300 บาท
เออ
สั่งปิ้งไก่หารกัน สั่งปิ้งไก่ละกันนะกันโอเคขับใจเป็นเงินไทยกับ300 บาทนั่นแหละปะ
ไปทุกคน
เนอะไป พาเลาะอันนี้ในหนึ่งก่อนกลับปะสักหน่อย
ไทยอันนี้น้อยหนึ่งน้องเนาะ
มื่อเด้อแบวปิ้งไก่หายหนีกันเด้อ มาและก็ยากนะ
ซื้อหยังนี่
มากระทัน เขาเอิ้นพุทราจีนดิ
เออ
ทันจีน
เขาคิดว่าหมาอันนั้นมักสมโม่
เฮ้ยสแกนบ่ได้เฮ้ย สแกนบ่ได้เฮ้ย
สมเพิ่นก็มีเนาะพี่น้อง
มันเป็นยังเฮ้ย
ตุกเท่าใดนี่
ลูกสาวพัน
เออ
มีตัวใหม่บ่เฮ้ย
แต่ว่าซะหน่อยซื้อกับอ้ายแล้วตอนนั้นเนาะ แล้วมีอันนั้น บริษัทอยู่สะหวันนะเขตนี่แหละ
ตัวนั้นนะ
ข้อยซื้อนำดาว 100,000
50 ตัว ขอบใจเด้
10 ตุก
อที่รุดให้
แล้วแถมให้อีกสอง
ตอนเล่นๆได้หักได้ก็เอาเลยหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสน
เขาก็ขายประมาณตุก10 15 พันอยู่ในนี่ก็ 20เขาก็ได้ตุกละ10
บ่ผ่านเด้อไปสิเกือบต้องโอนเงินคืนเนาะ50หน่วย10ร้อยพันหมื่นโอเค
แม่นตาก็เลิศ 50 ล้านพุ่นนะฮะ
บ่50,000เลย
แม่นบ
เมื่อ่กี้นี่เติมไปหนึ่งเหลือนี่เด้อ
โอ้ยโทษๆเอ้ย
ขอบใจหลายๆห้าเพิ่นแซ่บๆลูกซีนนี่นะ มากินสลายมากินอาหารเพิ่นนี่แหละกันไป
สวยเนาะ
อาหารเพิ่นขายคู่มือ เจ้าของใจดีเจ้าของใจดี
กิกี้ กิกี้ลูกชิ้นทอด
แม่น เพิ่นขายตลอด
แวะอุดหนุนได้เด้อ
แต่งานบุญก็ไปแต่ว่างานบุญงานหยังก็ไป ไม่ได้ออกเลย
บ่ค่อยได้ออก
ตั้งแต่รวยนี่นะ นึกว่ารวยแล้วก็บ่ออก <laughs> ไปแรกขอบใจหลายเด้อ ฮะ
เจ๊ขาวคนหูจักหลายหลายเนาะพี่เนาะ
บ่กับคนบ้านเดียวกันนี่
หลายแฮงบ่
บ้านเดียวกัน เป็นหยัง ปะ นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละก็พาน้องหน่อยมาเดินทางกลับพาน้องหน่อยมา
เฮาก็สิเดินทางกลับ
เที่ยวสวรรค์ในหนึ่งปทุปตา
เปิดหูเปิดตา สนเขต ขอบใจ
แต่คันมีคอมเมนต์มาก็บ่ได้ตอบหยังใดก็บ่ได้เข้าตอบ
เขามากเลย เด้อเฮ้ยเบิดเด้อเฮ้ย
ได้เสือก็งามอยู่ได้เนี่ย
กับเบิดเด้อ
เจ้าของเขาจะบ่อยากขายเฮาดอก บ่ได้ขายเขาบ่อยากซื้อเงาะเขาเห็นเฮาแล้วเขาตาเขียวนี่สุดคนเจ้าของห้าง เจ้าอะไรรวยล่ะกะมีแต่เที่ยว <laughs> นะทุกคนบ๊ายบายเจอกันอีพีหน้า สวัสดี